ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม I'm on observation duty นะครับ โอเค ก็กลับมาอยู่กับช่อง Lucky Tofu กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็มาเล่นเกม มีคนบอกให้เล่นเกมนี้นะครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับเหมือนเราจะทำงานเป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่ว่า เราไม่ใช่แค่นั่งดูกล้องเฉยๆเราต้องรายงานผลด้วยว่ามันเกิดเหตุผิดปกติอะไรในสถานที่ที่เราดูอยู่หรือเปล่า ไม่เก็ตใช่ไหมงั้นก็ไปดูเลยดีกว่า มี เอ่อบ้านมีด่านที่เป็นเป็นบ้านในเมือง บ้านชนบท แล้วก็สถานีว่ามีแค่สามอันเหรอ อ๋อเรียงเรียงไปเลยแล้วกันนับไป เงียบจัง ฮัลโหล report เออ เอ่อถึงพนักงาน เอ่อให้ดูกล้องในบ้านถ้ามีอะไรผิดปกติเหรอ นี่ไม่ใช่ footage รายงานผิดปกสิ่งผิดปกติถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอ๋อ อืม อืม มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ อืม เงียบจังเลย อ๋อมีเวลาอยู่ขวาบนโอเค อืมอันนั้นปกติเหรอ ปกติใช่ไหม เนาะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยที่ไหนเนี่ย เอาเหมือนห้องซาวน่าหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรที่ไหนวะเนี่ยคืออะไรเนี่ย เอาซาวน่าจริงด้วยขวาซ้ายบนมีชื่อบอกโอเคโอเค อืมแล้วนี่คือ อ๋อบอกตำแหน่ง แล้วก็โอ้โห อันนี้คือสิ่งผิดปกติที่จะเกิดขึ้นมี Abyss Presence นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้กล้องผิดปกติ Distortion Door Open เปิดประตูเปิดปิดมีของเพิ่มผีผี ผีกับผู้บุกรุกต่างกันเหรอ เอ่อแสงผิดปกติ ของหายไปของขยับอื่นๆอื่นๆคืออะไรวะ แล้วก็รูปภาพผิดปกติ อ่าฮะ เออไม่รู้อะลอง นี่งานคืนแรกแล้วนะ จะโดนไล่ออกไหมเนี่ย อืม ตู้ปกติอันนี้ปกติ ของบนโต๊ะนี่มันจะเปลี่ยนไหมต้องจำไหม เอออันนี้ปกติจริงๆเหรอ <laughs> ถ้า report ผิดเป็นไรไหมอ่ะ เออเออเออยังยังแล้วกัน อืม หมอนขวด หมอนยาว หมอนที่มีหมอนสองอัน สามอัน สมุดสมุดสมุดกระเป๋า แก้ว แจกัน blah blah อ๋อโอเค blah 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 อืม รูปหน้าคนนี้ปกติไม่ได้จำอืมมันเป็นหน้าคนอยู่แล้วปะ อืม อีอีห้าหกอย่างบนโต๊ะนี่ก็ต้องจำเหรอ โอเค มีกล่องทิชชู่ สมุด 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 รีโมท ต้นไม้ อืม ใครเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ทุกคนครับ ใครเห็นอะไร ลองเม้นบอกข้างล่างด้วยนะครับ ตะโกนบอกเลยก็ได้ครับตอนดูผมผมเผื่อผมจะได้ได้ได้ยินในตอนนี้ ฮะ อะไรนะ อ๋อ ไม่มีหรอ อืม เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้มีเสียงอะไรปะ ฮะ คำเตือน นี่คือคำเตือนถึงพนักงาน พวกเรามีเนี่ยมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเยอะไป เออเออให้รายงาน เออเออ เออเออกูยังไม่เห็นอะไรเลยที่ผิดปกติอะไรวะ โอ้ย เออเอออันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไร เออกล้องเหรอ กล้อง กล้องใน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  living room living room เออเออ ใช่ไหม ไม่ใช่ มึงคือใคร มึงคือใคร มึงคือ intruder เหรอ เนอะ เออมึงคือใคร ผี ผี ใช่ไหม fix ซ่อมแซมเทียมผิดปกติ มึงซ่อมยังไง How What What อืม อะไร อะไรวะ เสียงเหรอ อันนี้เหรอ อันเนี้ยคือมันไม่ปกติหรือเปล่า เอ่อ hallway hallway อยู่ไหน อ๋อ นี่นี่นี่แล้ว picture ใช่ไหม มันไม่ปกติใช่ไหม หรือมันปกติ มันปกติโอ้ Oh my god อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มันมันยืดยืดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร bedroom เอ่อเอ่อ distortion หรือเปล่า ใช่ไหมมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว โอเคแก้แล้วแก้ยังไงของมึงโอเคช่างมันเถอะ อืม อันนี้เหมือนเดิม รูปปกติ เอ่อห้องครัวนี่แทบไม่ได้จำอะไรเลยอ่ะ อืม ของบนโต๊ะเหมือนเดิมรูปเหมือนเดิมใช่ไหม เออ เออ มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างป้า สมองหน่อยๆจำไปจำไม่ได้ ต้องเอียงคอดู อืมอืมถ้า เออไอไอเหตุการณ์คำเตือนเมื่อกี้คือคือเรารอดแล้วใช่ไหมมันจะเตือนอีกรอบไหมถ้ามันถ้าเราถ้าเราจะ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 ถ้ามันเยอะไปอ่ะ มันจะเตือนเราอีกรอบไหม เออถามใครอ่ะแมนอยู่ไหมเนี่ยแมน ฮัลโหล ช่วยดูหน่อย ทุกคนด้วยทุกคนครับ ฮัลโหล โอ้โห มันแอบขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยมันเงียบเกิน อืม ทีหนึ่งครึ่งละ ทำถึงกี่โมงอ่ะ หกโมงเหรอ อืม หึ เหมือนได้ยินเสียง คิดเองมั้ง อันนี้มันโอ้ยเหี้ยเอ้า เอ้า ตาย เอ้าซ่อมไปแค่สองอัน วะ เยอะไปนี่คือมันกี่อัน ฮะ กูพลาดไป มาเอาใหม่ดิ อืม อะไรวะเนี่ยแก้ว มันปรับแสงได้ปะ เออสว่างสว่างหน่อยเออ ครับครับ น่าจะน่าจะเหมือนเดิมนะ มั้ง อืม อืมสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เออเอ๊ะ อ๋อเดิมมันไม่มีหมอนเหรอ อ๋อ กูจะรู้ไหมเล่า อืมแล้วแก้วนี้เดิมมันมีไหมอืม มันต้องตั้งหรือเปล่าวะ ปะจำจำไม่ได้ Object Movement นะฮะ หรือปะ ใช่ไหม ไม่ใช่โอ้โห จำผิดอีกคิดเองคิดเองแหละ เนาะห้องครัวเนี่ยมันของเยอะจัดเลยอะ ดูดิ นี่อะไรอะ อืม หืม หืม หืมเอ๊ะ มัน เอ๊ะ เดี๋ยว living room object movement ป่ะไอ้นี่มันไม่ได้อยู่อย่างนี้ป่ะตอนแรกอะไอ้รอบๆเนี้ย ใช่ไหม อ่าใช่ไหม เออเอาดีวะ อ่าได้อันเดียวปากดีเลยกู อันเดียวป่ะวะ อืมเพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่งชั่วโมง เออ หืม เหมือนมีอะไรหายไปปะในครัว หรือเปล่า เออ อ๋อไอ้นี้หายไปอ๋อโอเคลังแอปเปิล เออ เวลาผ่านไปช้าดีเนาะอืม อืม อืมนะ เสียงอะไรอ่ะ มันมีเสียงอะไรกักแก๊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 กเมื่อกี้ ได้ยินปะหรือเสียงในบ้านกู ไม่ใช่มั้ง อืม หึอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันมันดำกันนะเดี๋ยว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  อะไรอ่ะ living room เออ มันมันดำอย่างนั้นอ่ะ แสงไม่ไม่แสงอบิสเหรอ มันสองสองจุดเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยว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 เนี่ยมีอีกเนี่ย อ๋อเมื่อกี้คืออบิสอบิสเหรอ ฮะ นรก เมื่อกี้คือการ ปรากฏตัวของ เอ่อมิตินรก เหรอ <laughs> ตีหนึ่งแล้วเว้ย เอาเว้ยอุ้ย เอ๊ะ เอ่อ hallway อันนี้ต้องเป็น light เนาะ light เดี๋ยวนะมีมีช่วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าโอเค โอ้ย มันดูไม่มีอะไรมันน่ากลัวนะเว้ยคนเล่นมันกลัวนะเนี่ยมันเสียวสันหลังโคตรๆเลยเนี่ย อะไรเอาเว้ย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  movement object ไหม กู report ถูกห้องเมื่อกี้เมื่อกี้กู report ห้องไหนอะ อ่านี่ไง โอ้โห ขอโทษครับ ไม่มี กูไม่รู้ อ่า extra object ไหมห้องนอนมีไหม มีอะไรเกินมาไหมในห้องเนี้ย ฮะ มิ ฮะ ฮะอะไรเกินมาอะไร อืมห้องนี้ไม่มีอะไร มันดูไม่มีอะไรนะแต่มันมีอะไรนะ kitchen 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 ยืดยืดภาพยืดภาพยืดภาพยืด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  มิติเกิดการบิดเบี้ยว ตีสองแล้วโว้ย ขอบคุณครับ ซ่อมยังไงครับ ฮะวะ แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ เออ ผี ผู้บุกรุกมึงคือใคร กดได้ปะ เออ extra object มันจะโดดใส่กล้องไหมอ่ะ กูก็ว่าไกลๆกัน อ๋อ มันคือ extra object โอเค อ่า อ่าฮะ อืม ขออะไรเด่นๆชัดๆหน่อย อย่า อ้า ตีสองได้ไปเจ็ดอัน มึงตะกูต้องเล่นถึงหกโมงเหรอ เหรอ อืม ไม่เห็นมีอะไรเลย kitchen มีอะไร movement ไหมคิด อะไรอะ ยืดอีกอะยืดอีกอะ kitchen มันคือยืดใช่ไหมอันเนี้ย ใช่ปะ distortion ขอบคุณครับ แล้วมีอะไร movement ไหม กูจะเอาให้ได้อะ movement อะอยู่ไหน พวกกูตายแน่เลย กูตายแน่ๆ ตายแง่ๆ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย มันไม่เห็นอะไร มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆหรือว่า ตากูถั่วขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย เดี๋ยวเก้าอี้หายไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hallway object หาย ใช่ไหม ใช่ ใช่ มันมี มันมีเก้าอี้ตรงนี้นี่ เออ thank you ขอบคุณครับ โอ้โห ไม่มี เกลียดงานนี้กู เอ๊ะ พัดลม เราต้องอะไรอ่ะเนี่ย object movement เหรอ พัดลมมันต้องหมุนดิ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ห้องรายงานกู report ผิดห้อง ใช่ดิ ไม่ใช่มุฟพัดลมมันต้องหมุนหมุนไม่ใช่เหรอ พัดลมต้องหมุนไม่ใช่เหรอ ของหายไป อุ้ย เหี้ย เออ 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 ในห้องนอนมีผี ผีในห้อง สวัสดี ฮัลโหล ยิ้มแฉ่งใช่นะ อืม เออ พัดลมมันต้องหมุนดิ ใช่ไหม ต้องอะไรอ่ะ มอเตอร์เหรอ อื่นๆ เนี่ยพัดลมมันหมุนเห็นปะเออ มีใครเห็นอะไรบ้างไหมเอ่ย ช่วยด้วย รูปทางซ้ายนี่ รูปอะไรอะเอาจริงๆมันสวยนะน่ะ <laughs> เอ่อเอ่อพิกพิกเออเป็นเป็น painting มันสวยอยู่นะเหมือนรูป เปลือกไม้นะเดิมมันเป็นรูปอะไรอะ อ๋อรูป ผลไม้ เคเคเค เคเคสวยกว่าอีเนี่ยละกันอ่ะอีเนี่ยดูผิดปกติชิบหายเลย นี่ไงหมอน อย่าอย่าโดนมาแล้วรอบนึง มันแบ่งตัวเพิ่มมา ออกไป ชิว อืม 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 อืมคิวเองแหละ ตีสองแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หันซ้ายหันขวาได้ด้วย เอ๊ะ อันนี้อันนี้ แน่อยู่นิ่งๆ โดนทุบไปซะ อืมโอ้โห โอเค study object movement พอดีใครนั่งอยู่เหรอหันมามองกล้องทำไมครับพี่กลับไปหันกลับไป เออ เนี่ยเสียงอีกแล้วลอง เสียง ไม่นับเป็นผิดปกติอีกโอ้ย สะดุ้งรูปนี้สักทีเลยนะมาห้องเนี้ย อืม อาย kitchen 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 รูปไม่ใช่รูปนี้รูปไม่ใช่รูปนี้ ไป ไม่ต้องมามอง อืม อืม got you อืม อืม เชี่ย เออเออเออผู้ผู้ผู้บุกรุกมึงเป็นผู้บุกรุกเป็นพี่ไม่ต้องมามองกล้อง กูกูถอยเลยอย่า อย่าโอเค โหมาคือทาสคือทาสนั่งไขว่ห้างด้วย อุ้ยเหี้ย เออ bedroom รูปภาพเปลี่ยนไป หูยน่ากลัวแต่ก็แอบสวยนะแอบสวยเป็น art ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยววะตีสามแล้วจะตีสามแล้ว มองกัน มาสะดุดที่ห้องนี้ทุกทีเลยมันเหมือนมีอะไรเกินมีอะไรหายตลอดเลยห้องเนี้ย อ่ะออเตอร์ไป ตีสามแล้ว ตีสามแล้ว ทำไมต้องมาทำงานกะ เที่ยงคืนถึงหกโมงหรือเปล่ามันควรจะหกโมงถ้ามันเริ่มเที่ยงคืน เอ๊ะ ตะปูเปิด ในห้องครัวตะปูตะปูนี่ไงตะปูเปิด ใครเปิดตู้เย็นกินอ่ะ ใครแอบมาหากินของกินตอนตีสามอ่ะ ฮะ ใช้ไม่ได้เลย เออระวังอ้วนนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ว่าน่าร้อนหรือว่าน่ารักอยู่ก็ร้องเพลงนะกู อืม รูปมันมันคือรูปนั้นเหรอ อ่ะ report ไม่เสียหาย มันคือรูปนั้นเหรอ ลืมอ่ะ หรอมันคือรูปนี้เหรอ <laughs> ไม่ได้จำเออมันคือรูปนี้แหละ อืม เฮ้ย เออเออเออ study มี intruder เอ้ยแล้วกล้องก็เข้ามาทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ ขนลุกคืออะไร แล้ว ภาพมันยืดเหรอ คิดเองปะ คือตาตาตาเบลอเบลอแล้วปะเนี่ย เนี่ยตกใจวิ่งหายมาเออโอเค เอออันนี้ยืด <laughs> อันนี้ยืด อันนี้ยืด เย้ โอ้ไม่ได้พักหายใจตกใจยังตกใจกับไอ้หัวแขนถือมือหัวอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย ตกลงลายไหมเราต้องเราต้องจำไหม มันไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีมันก็ดีแหละ แต่มันไม่มีจริงๆอะเหรอ เฮ้ย เนี่ย เนี่ยมันเตือนแล้วเนี่ย เสียงหลงอีกแล้ว เอาห้องครัวมีอะไรหายไปไหมอะ มีปะ ไม่มี มันคืออะไร มันคืออะไร ห้องนี้เหรอ ใช่ไหม เอองั้นมีของเพิ่ม มันไม่มีของเพิ่มหรอก อืม อืม ตีสี่แล้ว อ้าว โอ้โห ใครจะไปเล่นได้วะ โอเค โอ้ย มันยีดเว้ย แปลว่า City House เราฆ่าทิ้งไม่เล่น โอ้ ใครจะผ่านว่าได้แค่ตีสี่แหละ mark ไปตีสี่โอเค งั้นก็ <coughs> โอ้ยคอ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวมาต่อ ต่อไหมผมไม่อยากเล่นเลยว่ะ โอเค ต่อไม่ต่ออีกเรื่องนึงไว้ไว้เจอกันนะครับ เอ่อ กับ I'm on observation duty สี่ มา มาผมมาเล่นกูเล่นภาคสี่เลย โอเค รอบหน้าถ้าเล่นถ้ามาต่อนะ เราจะไปที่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 นี่กัน บ้านชนบท โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับลาทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย